หนึ่งจี ฮิ นะ นี่อีกดอกหนึ่ง อืม นี่ ได้แล้ว อืม สวัสดีค่ะบ้านฉันสวรรค์บนดินทำไมให้น้องปองป่ายสวัสดี เอฟ ซี สู้ทุกคนเด้อจ้า มายามมื้อแลงเลยพี่น้องล่างเลิกงานเนาะพี่น้องมาเบิ่งเหตุการณ์ คิดฮอด บ่ได้มามื้อนึงนี่ใจขาดเนาะล่างเลิกงานกันมาฝนกำลังตกพี่น้องบ่ได้มาคลิกกับฟ้าก็ให้กำลังใจน้องเก๊กเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้น้องเก๊กนำเด้อจ้าพามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ามา ไปเบิ่งกันว่าอีได้อีม่านไปยาวๆเลยพี่น้องน้องเจอแล้ว หนึ่งจี ฮิ นะ แข็งๆใส่ตา นี่อีกดอกหนึ่ง อืม นี่ ได้แล้ว อืม ฝนกระตก อืมเฮ็ดอะ ใส่ตา อืม นี่อีก ฝนตกพี่น้อง อืม นี่อีกสองดอกพี่น้อง เบิ่ง อืม อืม ฝนตก หายบ่ได้สหาได้นะ วางซาก็บ่ได้เดินเอา ฝนตกมาแห้งจังพี่น้อง นี่ จูมันนะ อืม ว่าอีบ่ได้หายแล้ว นี่ดอกมันพี่น้อง แข็งดีฮะฝนมาตกนี่แข็งดีกว่านี้ อืม นะจูมันกำลังเอาขี้ดินมาให้น้องเนี่ย อืม เปะเละเตะเบิด อืม นี่อีกดอกหนึ่ง อืม แข็งงามดีอยู่พี่น้อง อืมพี่น้อง บงเห่าไปหูดู หูดู บงขวาสีขาวหูดู นี่บรรยากาศนะ ให้เบิ่ง อีกกับบาทแล้วพี่น้องฝนตกแห้งหายหายก็บ่ได้เนาะห่างเฮาอะ มาบ่ไกลอ่ะขี่รถบ่เดียวก็ฮอด เนาะ ไปไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านเอาเด้อถ่ายให้เบิ่งได้หน่อยเดียวพี่น้องเก็บเห็ดนะฝนตกแห้งจัง หันได้เฮ็ดหน่อยเดียว ไปกลับบ้านพี่น้องฮอดบ้านแล้วมาล้างเห็ดเด้อมันเนี่ย
มาเฮา
ฝนตกใส่เปียกเบิดบ้านบ่มีฝนจักเบ็ด ตายตายตาย เก็บบ้านได้เฮ็ดเอาดีได้อยู่ <laughs> เต็มหี เต็มหีอยู่
อืม
ต้องแหงอะแหงจัง จนได้นั่งเศร้าอยู่เปมันนะ
อืม อืม
เบิ่งบ่เห็นน่ะ โทรไปหอแต่มันตกก่อนแล้วว่ามันนี่มันหยุดไปมันนี่มันมาข้ามภูมาอีกก็มันนะ
บ้านเขาบ่มีคนจักเบ็ด
อีเด็กก็อีแข้งดีแห่ดอกนะครับบ่
อืม
แล้วฝนตกแซ่บปานนี้มันก็ยังนั่นอยู่
เฮ็ดอันเมื่อเช้านั้น เอี่ยวให้เมื่อวานนี้ พออีดีมาให้แล้ว พออีดีไปเก็บพออีดีมาให้
มันยังหาบ้านเฮาอีโอครับมันนะ มันน้อยให้
เดี๋ยวก็ล้างออก
คันว่าเขาดอกเนาก็เอามาว่าคันโตไปแล้วเอามาเบิดแล้ว
มาจะมายัง อันยำเอามันดีล่ะ
อืม
มันก็ลูกเอามันก็สนั่นแล้วว่า
อืมเบิ่งผลงานน้องฝนตกลำบากลำบุญโทรศัพท์แป๊กไอ้เจอเบิด หายก็หายไปได้
นี่ลูกอ่ะ
ที่เข้าไปโตนะนะ
อืม
ดกไก่ครับบ่แม่นะ
ลูกไก่หนา
ยืนเช้า ไปเฮ็ดเฮ็ดโคนในเช้าก่อน
เดี๋ยวก็ห่วงหิ้วมันล่ะ โอ้ ไปห้าได้ปานนั้นทีห้าก็ว่า ห้าเขาห้าอยู่พูนวะ
ได้เฮาคุยเมื่อวานนี้
อืม
เราไม่ยังไม่ไงครับวะ
น้องเมียไม่ใหญ่เหแต่ได้ส่วนดับเข็มหัน น้องไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
มันฝนมันเริ่มออกเรื่อยๆแล้วนี่
อืม
มื้ออื่นเช้านี่คนไปไม่ดี ตอนนี้ไปก่อน รีบอาบเด้อนายอาบเด้อ
เขียวอาบ โค นายอาบ
ไม่โดยต้นนี้เป็นโดยงาม
อืม ตำกินไปด้วยหนึ่งช่องด้วยแล้ววีนะ
อ้าวมันแหลมที่เนาะ
อืม โอเค ไปฮีกปิ้งตับให้แม่ได้หัว เพิ่งเหลือไหมละที่กว่าลืม หาอยู่เต่านะ
ได้ยินบอรีบอาบรีบอาบ
ขันมันสุกแล้วก็ห่อเด้อ
ทุกที่
ไหมบ่ ไหมบ่
บอ
ก็กำลังไปก็นั่งฮะ
เนี่ย
มากำลังเข้าไปก็น้ามึงฮะเนี่ย อัดประตูแล้วเฮ้ยบ่ได้เฮ้ยแม่เฮ้ยแม่บ่ได้จะเขีย
ใช่จริง
เออเขาไปก่อนอายอัดประตูไว้
คือพระจันทร์ มุนไปฟุกข้างใน เปื่อย
ไม่บอก หายัง
น่าเกลือ
เกิดไปยังบ่หาเบิ่งน่ะหมู่นี่ฮี เกิดสีแดงสีเหลืองบ่ตำกระซังอยู่ฮีล่ะ
บอกว่าเกลือใส่
สีเขียวๆ
เออก็ไปใส่ให้ใส่เกลือ
อยู่ได้ ไม่เบิ่งว่า ออกเด้อ
ออกเด้อออกเด้อบ่มีหู อ่า บอกว่าเออาร์เออาร์ ดีเทคดีใช่ครับ
ขาว เดี๋ยวเด้อ อืม อืม
เจ๊ละเต
เจ็ด
นี่ผลงานพี่น้อง เอาละเด้อคณะว่าได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อเบิ่งเห็นนัดเช้าได้อยู่ อุปสรรคในการถ่ายทำคือฝนพี่น้อง ฝนหลายคักตรงแหงมาแหงเลย สนามก็เอ็ดได้หลายกว่านี้ก็เลยได้มาซ้ำนี้นึงอ่ะ อันนี้ก็เต็มทีแล้วเลยสำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งเด้อเอาไว้ซ้ำนี้ลาบ๊ายบาย สวัสดีเด้อจ้า